ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ FC ทุกๆท่าน ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ หรือเข้ามาฟังนะครับ ผมช่างบอย ร้อยวิละเมอทำครับผม วันนี้มันมีประเด็นอยู่ เกี่ยวกับเรื่องการขนส่งนะครับ ซึ่งลูกค้าอยู่ภูเก็ตเนาะได้สั่งกันชนท้ายกับทางร้านไป แล้วขนส่งเราใช้บริการขนส่งนี้เป็นประจำ คือในใบเสร็จ เขาระบุบอกอยู่แล้วแหละว่า เขาไม่รับผิดชอบทุกกรณี อันเนี้ยเราเข้าใจ ส่วนลูกค้าก็ดีนะครับ เข้าใจเรานะครับ ลูกค้าดีมากยอมรับ แต่ที่จะออกมาพูดในวันนี้ คือ คุณไม่รับผิดชอบ เราพอจะรับได้นะ พอจะรับได้ แต่มันไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ ผมว่าเราใช้บริการกันอยู่เป็นประจำ มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับ สินค้าราคาเป็นหมื่นพี่ ไม่ใช่ราคา 2-3 พัน 100-200 ต่อให้เป็น100 200 2-3 พัน มันก็ไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่มันก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ผมอยากให้บริษัทขนส่งนะ บริการให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ คือสินค้ามันเสียหายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ มีคลิปให้ดูอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ลูกค้าสั่งชุดแต่งเป็นกันชนท้ายเต็มตัวของทางร้านไปนะครับ พอไปถึงปลายทาง ลูกค้าผมไม่มั่นใจว่าลูกค้าแกะดูนะ เวลาขนส่งเอามาส่งให้หรือเปล่า แต่รูปที่ส่งมาให้ดูนะครับ คือวางอยู่หน้าบ้านยังไม่ได้แกะออก ก็เป็นสภาพปกติเขาบอกทางขนส่งก็แจ้งมาว่า คือเขาก็ไม่เห็นของข้างในว่ามันเสียหายหรือไม่เสียหาย อันนี้ผมก็เข้าใจขนส่งนะครับ ผมเข้าใจขนส่ง คือผมจะพูดต่อว่าที่คุณระบุไว้ว่าไม่รับผิดชอบทุกกรณีต่อให้ผมมีคลิปขั้นตอนการแพ็คของมันดีอ่ะ มันไม่มีใครเอาของไม่ดีไปขายให้ลูกค้าหรอกครับ ใช่ไหมทุกคนว่าถูกต้องไหมครับ ผมพูดถูกต้องไหม แต่เหตุมันเกิดมาแล้ว ซึ่งผมเป็นลูกน้องในอู่ พี่ผมเป็นเจ้าของอู่ ก็พูดง่ายๆว่าอู่พี่ผมก็เหมือนอู่ผม เพราะว่าผมก็ต้องช่วยเขาดูแล แต่ผมอะช่วยเขาเท่ากับที่จะเป็นตัวตนของเขาเลยไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่เรื่องบางเรื่องอันไหนที่ผมช่วยได้ ผมก็พอช่วยได้ ผมก็ต้องช่วยเขา ประเด็นนี้แหละครับพี่ผมเขาก็ support ออกไป คุยกับลูกค้านะ เห็นว่าเขาก็จะช่วยรับผิดชอบลูกค้าให้ ขนาด ทางอู่นะครับยังช่วยรับผิดชอบเลยครับผมแต่ทางคุณ ไม่รับผิดชอบอะไรเลยผมเข้าใจอยู่ว่าไม่รับผิดชอบอะไรเลยแต่บางทีมันก็ไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ผมอยากให้คุณพัฒนาการบริการการส่งนะครับการให้บริการของคุณหน่อย ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆผมว่ายากนะครับ จะมีคนใช้บริการขนส่งของคุณต่อไป ถ้ามันมีคลิปตอนขั้นตอนการแพ็คจริงๆนะ ถ้าผมยังใช้บริการขนส่งคุณอยู่นะ ถ้าผมมีคลิปวิดีโอให้เนี่ย คุณจะรับผิดชอบไหมคุณก็ไม่รับผิดชอบอยู่ดี แต่มันดีตรงที่ว่าเรามีคลิปเอาให้ขนส่งดู แล้วก็เอาให้ลูกค้าดู ว่า งานมันเป็นงานดีเป็นงานเรียบร้อยเป็นงานพร้อมใส่พร้อมประกอบพร้อมใช้งาน มันไม่มีใครเอางานเหี้ยงานเสียไปขายให้ลูกค้าหรอกครับขอโทษที่ใช้คำหยาบนะครับผม ลูกค้านะลูกค้าก็บอกว่าเข้าใจอู่นะครับ แต่ขนส่ง ทางภาคใต้นะครับ บริการนี่ อย่างนี้เลยครับ บริการอย่างนี้เลย บอกเลยครับว่า ดุดัน รุนแรงนะครับขนส่งที่ใต้ แข็งแกร่งครับไม่เกรงใจใครเหมือนกัน ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะ ถ้าบริการแบบนี้ อย่าบริการเลยดีกว่าผมว่านะ คนเราอ่ะ ถ้ามันมีจิตสำนึกกันนะ ผิดก็ว่าไปตามผิดทำผิดก็ต้องยอมรับผิดชอบว่าทำผิดไม่มีใครว่าหรอกอย่างถ้าเกิดว่าไปถึงบ้านลูกค้าแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ว่าปลายสายนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ว่าต้นสาย ผมแค่ยกตัวอย่างสมมุติว่า ต้นสายหรือปลายสาย ทำของร่วง ตกมันต้องมีการเสียหายอยู่แล้ว แค่คุณพูดเข้ามาว่าคุณทำของร่วงหรือของตกไม่ว่าต้นสายหรือปลายสาย แล้วแจ้งลูกค้า ลูกค้าเขาจะว่ายังไง แล้ว ค่อยว่ากันอีกทีนึงหรือลูกค้าเขาโทรมาหาอู่ ว่าขนส่งได้ทำการตกนู่นนี่นั่นนะ ทางอู่จะมีการรับผิดชอบไหมเพราะว่าเห็นในหัวบิลบอกว่าขนส่งไม่รับผิดชอบทุกกรณี อย่างนี้มันยังน่าฟังหน่อยครับผมพูดถูกต้องไหม ถ้าเป็นแบบนี้มันยังน่าฟังหน่อยแต่คุณเล่นไม่พูดไม่บอกว่าการขนส่งของคุณเป็นยังไงผมก็โทรไปหาเจ้าหน้าที่ขนส่งนะครับน่าจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือว่า เจ้าหน้าที่เสมียนเขาอะไรประมาณนี้หรือว่าบัญชีเขานี่แหละเขาก็บอกว่าเขาขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อนว่ามันเป็นที่ ต้นสายส่งมาหรือว่ามันเสียหายตั้งแต่ ตอนที่ปลายทางเอาไปส่งให้ลูกค้า ก็ไม่รอสายไม่นานนะครับไม่เกิน10 นาทีเจ้าหน้าที่เขาโทรกลับมา เขาก็บอกว่า เขาดูจากรูปที่ เจ้าหน้าที่ขนส่งเอาไปส่งลูกค้า ถ่ายรูปมาให้ดูมันก็ปกติเพราะว่าเขาไม่สามารถเห็นของข้างในได้ ผมก็เข้าใจแต่การเราดูในรูปอะรถอะ อะไหล่รถนะครับกันชนท้ายอะมันแตกด้านขวาแล้วคุณเอา กันชนอะไปวางไว้หน้าบ้านเอาด้านขวาเข้ากำแพงแล้วถ่ายรูปนะครับ คืออันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะผมไม่ได้ว่าใครทั้งนั้นแหละแต่เพื่ออยากออกมาพูดว่าให้พวกคุณบริการให้มันดีกว่านี้ ภาษาบ้านๆผมนะผมไม่รู้หรอกว่ามันจะแตกตั้งแต่ต้นทางมาเอาไปหรือว่า ไปทำร่วงแตกตอนปลายสายไปส่งลูกค้านะปลายทางอะนะ แล้วก็ไปถ่ายรูปลักษณะที่มันจะบังเอิญไปหรือเปล่าแต่ข้างขวา เอาไปซุกไว้ในซอก ถ้าเป็นคนที่เขาไม่มีความรับผิดชอบอะนะเขาก็จะทำกันแบบนี้แหละ เขาถ้าทำแบบนี้เลยเอาตัวเองให้รอด ให้พ้นจากความผิดไว้ ถ้าคุณเป็นคนประเภทแบบนั้นนะผมบอกเลยว่าเลิกนิสัยแบบนี้ซะ จริงๆ เลิกนิสัยแบบนี้ซะเถอะ มันไม่ได้ทำให้คุณเจริญไปมากกว่านี้หรอก ผิดก็คือผิด มันน่าฟังกว่านะผมว่า ต่อไปนี้ผมคงไม่แล้วแหละ ผมพูดหลายครั้งแล้วนะคือมันไม่ใช่แค่บริษัทที่ขนส่งที่ผมส่งเมื่อ วันที่3เดือน7 67เร็วๆนี้ก่อนหน้านี้มันเคยมีเคสแบบนี้ครั้งหนึ่งแต่อันนั้นเสียหายไม่เยอะเท่าอันนี้ เคสนี้เสียหายเยอะกว่านะครับ เคสนั้นก็เหมือนกันเลยไปใต้เหมือนกันด้วยแต่คนละจังหวัด หรือจังหวัดเดียวกันไม่รู้ผมจำไม่ได้ เหมือนกันเลยแต่อันนั้นเสียหายน้อยกว่านะครับ เราก็เลยมาใช้เปลี่ยนใช้ขนส่งอีกบริษัทหนึ่งถ้าทุกคนดูแล้วถามผมว่าทำไมไม่ส่งบริษัท ที่มันมีประกันสินค้า ผมถามหน่อยถ้าคุณเป็นลูกค้าผม ผมเป็นคนขายให้ผมขายชุดแต่งในราคา ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะสมมติว่าคุณซื้อกันชนท้ายไปเนี่ย 12,000 บาท สมมุตินะสมมุติราคาผมไม่บอกหรอกว่าเท่าไหร่แต่ผมสมมุติเอา แล้ว การซื้อขายเนี่ย มันอยู่ที่คุณกับผม ผมขายผมบอกว่า ผมส่งให้แต่ค่าจัดส่งลูกค้าออกเอง ลูกค้าเนี่ยต้องเสียละ 12,000 บาท ค่าชุดแต่งหรือกันชนท้ายเนี่ย และค่าส่งอย่างสมมุติว่าคุณบอกหาที่มันมีประกัน สมมติค่าส่งไปใต้ไปภูเก็ต ค่าส่ง 1,200 ค่าส่ง 1,200 นะครับ รวมกันเป็นเท่าไหร่ 13,400 ใช่ไหม หรือเท่าไหร่เดี๋ยวนะ 12,000 12,000ใช่ 12,000 ก็จะเป็น 13,400 แล้วถ้าสมมุติว่ามีประกัน เนี่ยซึ่งผมต้องเก็บกับลูกค้าลูกค้าต้องเป็นคนจ่ายทั้งหมดทั้งมวลอยู่แล้วสมมุติว่าเขาเก็บประกันอีก 5,000 เท่ากับว่าคุณต้องเสียเงินทั้งลูกค้าต้องเสียเงินทั้งหมดทั้งมวลเท่าไหร่ครับ 5,000 เป็น 10,000 10,000 1เดี๋ยวนะ 5,000 กับอันนั้น 12,000 ก็จะเป็น 17,000 17,000 17,000 บวกอีก 1,200 ก็เป็น 18,200 18,200 ผมถามหน่อยว่า ใครเขาจะมาซื้อของผม ถ้ามีคนกล้าซื้อผมก็กล้าขายครับ ถ้ามันแฟร์ๆทั้งสองฝ่ายนะ ถ้ามันแฟร์ทั้งสองฝ่ายนี่ผมโอเคเลยในใจผมเนี่ยผมยังคิดเลยผมยังบอกว่า เดินสายติดแม่งเลยดีกว่ามั้ง แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าต้นทุนมันสูงอย่างสมมติ รอบคัน ไปภูเก็ตผมอยู่ชลบุรีเดินทางไปภูเก็ตค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ รอบคันทั้งคันเลยเนี่ยได้เงินอยู่ 20,000 ฝ่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ ไปกลับก็เท่าไหร่แล้วน้ำมันไหนจะกินอีก ต้นทุนมันสูงครับพี่ แต่ถ้าเกิดว่า อย่างลูกค้ารอได้เนี่ยอะ5 คัน 6 คันเนี่ยรอบคันเนี่ยไปภูเก็ตที่เดียวเลยเนี่ย ผมว่าอย่างนั้นนะผมไปได้ หรือไม่งั้นก็แบบว่า ทางผ่านอย่างเงี้ย ก่อนถึงภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นสายใต้เหมือนกันอย่างเงี้ย ได้เลย5 คัน 6 คัน 7 คัน 8 คันเนี่ย ผมไปให้ได้เลยจริงๆอย่างเงี้ยโอเค อย่างไปอีสานเหมือนกันทางผ่านเงี้ย4 คัน 5 คัน 6 คัน โอเคไปติดตั้งให้ได้ครับแบบนั้น แล้วก็โซนปริมณฑลหรือภาคตะวันออกนะครับภาคกลาง 2-3 คันเราไปให้อยู่แล้วครับผมคันเดียวเราก็ไปครับแต่ลูกค้าต้องเสียค่าน้ำมันให้เราอยู่แล้วอันนี้ มันเป็นเรื่องปกตินะครับการซื้อการขายนะครับ อยู่ที่คน2คนแต่ถ้าคนที่3คือขนส่งประเด็นเนี่ยผมถึงบอกว่าผมไม่ค่อยอยากส่งให้ลูกค้า เพราะว่าส่งให้ลูกค้าแล้วมันเกิด เคสปัญหาแบบนี้แล้วมันค่อนข้างที่จะ แก้ไขยากครับผม แต่ มันเกิดแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบ คือมันพูดยากครับเหมือนน้ำท่วมปากอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้จริงๆคือ ถ้าเราไม่รับผิดชอบอ่ะ ลูกค้า เอาไปโพสต์อย่างเงี้ย โซเชียลมันแรงนะครับทุกวันนี้ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจนะครับเอาไปโพสต์เฮ้ย ซื้อกันชนท้ายแต่งมาจากร้าน มึงว่ะนู่นช่างบอยร้อยวิละเมอทำอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยช่องมันอยู่ใน YouTube Facebook มันก็มีนี่หว่าทำไมไม่รับผิดชอบอะไรเลยวะ ผมเห็นปุ๊บเพื่อนผมเห็นพี่ผมเห็นปุ๊บ มาคอมเมนต์ถามผมทำไมไม่รับผิดชอบ ผมจะตอบไงถ้าเป็นคุณคุณจะตอบเขายังไง ไม่ต้องคุณเป็นขนส่งหรอกถ้าคุณเป็นคนขายอ่ะเป็นเจ้าของกิจการเองอ่ะ คุณจะรับผิดชอบเขาไหม คุณจะรับหรือคุณไม่รับผมไม่รู้แต่พี่ผมรับผิดชอบกับลูกค้าแน่นอน โซเชียลมันแรงทุกวันเนี่ย มันมีผลเสียนะครับผลกระทบตามมาอีกหลายๆอย่าง คือ ต่อให้ลูกค้า เขา ไม่เอาเรื่องการคุยโทรศัพท์เนี่ย ผมเชื่อเลยว่า ต่างคนก็ต่างอารมณ์มารวยต่างคนต่างเห็นใจคุยกันอยู่แล้วเห็นใจกันทั้งสองฝ่าย แต่ในใจลึกๆเราวางสายไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ย เขาจะคิดอีกอย่างหรือเปล่าหรือลูกค้า เขา จะคิดว่าเราคิดอีกอย่างหรือเปล่า มันไม่มีใครรู้ได้ เรื่องนี้มันไม่มีใครรู้ได้ครับ คือสิ่งที่รู้ได้คือเราต้องรับผิดชอบเท่านั้น ที่ผมมาทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้เรียกร้องว่าจะให้คุณรับผิดชอบอะไรหรอก คือเราคุยกันไปแล้วว่าหน้าบิลมันก็เขียนอยู่แล้วว่าไม่รับผิดชอบทุกกรณีแต่ผมอยากให้คุณบริการที่มันดีกว่านี้หน่อย จริงขอแค่นี้แหละ ให้มันบริการให้มันดีกว่านี้หน่อยถ้ามันเสียหายมาอย่างเงี้ย พวกคุณน่ะไม่เดือดร้อนหรอกคนเดือดร้อนน่ะเจ้าของกิจการ จริง ขนส่งนะครับ บริษัทหนึ่งในจังหวัดชลบุรีผมบอกไว้เลยในจังหวัดชลบุรี ต้นทางนะครับเราใช้บริการเขาอยู่ ประจำอ่ะคือเราขายได้เรื่อยๆอ่ะ เราใช้บริการเขาบ่อยมากครับผม ของเขาเป็นครั้งแรกเลยนะที่เกิดเหตุแบบนี้ครั้งแรกเลยจริง แล้ว ซึ่งเสียหายหนัก เยอะมากอ่ะเสียหายเยอะอยู่ครับผม ใครว่าไม่เยอะนะ ก็แล้วแต่คุณเลยแต่สำหรับผมอ่ะซึ่งผมเป็นคนทำอ่ะ มันเสียความรู้สึกผมเว้ย จริง มันเสียความรู้สึกผมแล้วผมบอกเลยงานที่ผมทำไปน่ะมันไม่ใช่แบบว่า เนื้องานที่แบบกะโหลกกะลาปลากระป๋องมาม่าใส่ไข่2ห่อ20อะไรแบบนี้ งานน่ะ มีชิ้นงานมันหนานะแต่น้ำหนักมันเบาผมไม่เถียง น้ำหนักมันเบาเพราะว่าเป็นงานไฟเบอร์มันเบาอยู่แล้วแต่จะทำให้มันหนักได้ให้มันหนาได้ทำได้ครับ แต่จะทำไปเพื่ออะไรผมถามหน่อยว่าทำให้มันหนักรถเปล่าๆอ่ะ งานพวกนี้มันเป็นงาน เหมือนงาน custom อ่ะ ผมพูดจริงเหมือนงาน custom คือที่บอกว่างาน custom คืออะไร มันเป็นงานที่เราคิดกันขึ้นมาเองเหมือนงานประติมากรรมอ่ะ เหมือนงานประติมากรรมอ่ะเราคิดกันขึ้นมาเองเราทำกันขึ้นมาเองครับ เป็นแบรนด์ของเราเอง ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดู ไปดูกัน นี่นะครับรูปก่อนส่งนะครับเราแพ็คเรียบร้อยนะครับเป็นอย่างดีนะครับผม นี่ครับวางสวยหรูนะครับแพ็คเรียบร้อยมากและนี่รูปจากขนส่งนะครับที่ไปส่งบ้านลูกค้านะครับ ส่วนนี่ครับ ที่มันแตกที่มันเสียหายครับผม และมีคลิปต่อไปนะครับ
สีแตกไหมอะ สีแตกไหม
นี่นะครับผมบริษัท ที่ส่งเป็นบริษัทขนส่งที่ภาคใต้นะครับ พวกคุณดูเอานะครับผม ว่า สมควรที่จะ ใช้บริการหรือเปล่าแต่สำหรับผม ถ้าส่งไปใต้ไม่เอาแล้วครับ ก็ทุกคนก็คงได้ดูคลิปไปแล้วนะครับ ที่มันเกิดเหตุนะครับผม มันก็ประมาณนี้แหละครับ ผม บอกจริงว่าเฟลมากเสียความรู้สึกมากผมบอกจริง ผมอยากให้ทุกคนแชร์ไปนะครับ แล้วก็ศึกษาดูรายละเอียดในคลิปนี้นะครับผม ถ้าเป็น ตัวบุคคลขนส่งนั่นเองอ่ะ เขามาเป็นเจ้าของกิจการอ่ะ เขาก็ต้องคิดเหมือนผมแหละผมเชื่อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับคลิปนี้ แล้วก็ต้องกราบขอโทษลูกค้าด้วยนะครับผม ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้าใจครับผม ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ